อะถูมามี
โถโง่ด่าตัวเอง ก็ช่างมานอนกันแบบนี้ ไม่เป็นไรหรือไม่เป็นไรค่ะ มามีถ่ายวีโอ
ไอ้ถ่ายแล้วไอ้ถ่ายแล้ววิดีโอแล้ว
อ้าว ใช่ปะ
หนูแค่หนาว
ถ่ายวิดีโอมามีถ่ายวิดีโอ
ผู้ชม นี่ก็ถึงมาแล้วนะคะ บอกเลยว่าหนาวมากคุณผู้ชม
ยี่สิบสององศา
สององศาค่ะโอ้
โอ้ย ว้าว ว้าว
ทำไมไม่ทำไมถึงยังไม่ไปแคมปิ้งตรงเนี้ย
seriously เอ๊ะ ว่าเราเราต้องใช้ไฟไง ว้าวอันนี้คืออันนี้
หนาวมากเลยค่ะคุณผู้ชมก็เลยอาชูมาหนึ่งครั้งน้ำมูกไหลมาหนึ่งครั้ง
เหรอ เหรอ
อือหือ
ว้าว ถ้าเราไปที่นู่น เราไม่น่าจะขึ้นได้เพราะว่าปุยไฟยานเป็นยานธรรมดา
เหรอ
อืม you're gonna get stuck there อยู่ไปเดินเล่นไหม
นี่กิน toilet หรือกินปากแต่ดีเนี่ย
อยู่โดนปักเองนี่
โซชาหนูไหวไหม
หนูไว้ที่
วันแรกแล้วหนูก็จับมาชิวว่าชิวหนูไหววะเนี่ย
ไว้ ก็มันเย็นไง
ต้นซนนะครับคุณผู้ชม
อย่าได้มาหายนะคุณผู้ชม
แล้วครับ
ชาหนูไหวไหม มันไม่ได้เอายาหนูมาเลย
ไม่ต้องกินยาก็ได้
มามีอยากไหวไหม
อยู่นั่นแหละไหวไหม อ่ะคุณผู้ชมไอ้วนไปพุทธิด้วย อย่าไปตกนะสกปรก ห้ามตกนะ
จะลงเหรอ
ไม่
ลงไม่ได้
อืมแต่ดี คุณผู้ชม
เป็นแบบนี้ก็คือ สุดยอดมันเกินเหตุ รถบ้านเรา แล้วก็ ต่อฝายที่นี่อุทยานนี้มีฝายด้วย ให้ฝาย อุทยานนี้ให้ฝายด้วย ต่อฝาย
สามร้อย
สามร้อยบาท หนาวอ่ะหนาวอ่ะยี่สิบสององศามันหนาวอ่ะ ต่อฝายแจ็ค นู่นเลย อันนี้หนาวมาก ไม่หนาว มันสะดวกเนาะ จริงๆ ใช่ไหม
แต่ว่า yes แต่ว่าสายชาร์จไอหายอ่ะ
เร็ว <laughs> เมื่อวานวุ่นวายมากเรื่องใช้ไฟแชทอยู่ สุดยอดจริงๆ
ชาร์จไม่เข้าเหรอ
ต้องกดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้
Kosha ขาลูกจะแปรงฟันไหมอ่ะ
เป็นฟันเลย เป็นฟันเถอะ อยากไปเดินเล่น อยากไปเดินเล่นอีกแป๊บหนึ่งเย็น ตู้เย็นกินไฟเยอะ เราเจอแล้ว ถ้าไม่เปิดตู้เย็นเราจะได้ใช้ แอร์นานมาก แต่ถ้าเปิดตู้เย็น แป๊บเดียวก็หมด ในบรรยากาศนี้ที่ หนาวเย็น มันใช้สักปักเฮ้ยหมอกทะเล เมื่อวานขับรถเป็นหมอกทะเลแบบนี้เลย ไม่เห็นอะไรเปิดไฟยาวก็ไม่เห็น ว้าวสุดยอด จะอธิบายคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่เป็นหมอกหมอกทะเลก็คือหมอกทะเลแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นหมอกอันนี้เป็น cloud ที่อยู่บนฟ้า แต่ว่า cloud ปล่อยเราขึ้นขึ้นฟ้าขึ้น ขึ้นกันบน ไกล เมื่อวานมามืดแล้ว เรามองมันหมอกทะเลด้วยมองไม่เห็น คนกันไปเที่ยว
เป็นไงคะสวยไหม
ฮะ
สวยไหม
ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> สวยจะไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เป็นหมอกทะเล
คนเยอะไหม
แต่หนาวอ่ะฮะ
คนเยอะไหม
ก็มี มีแต่หนาว
หนาวเหรอ
ใช่ หนาว
ว่าเขาเข้ากินดีกว่าก็เพราะ
โอ้ยปุยไฟเก่งนะคะ ปุยไฟเก่งนะครับสุดยอดเลยปุยไฟ สู้ๆ
ร้อย
ปุยไฟเรียบร้อยคืออะไร
เล่นเรียบร้อยคือ โดนไปแล้ว
หมายถึงว่าอืม Can you feel the smell? ได้กลิ่นไหม
Yeah, yeah.
กลิ่นโอ้หอมมากๆเป็นกลิ่น
เอา
อันนี้คือต้นต้นสอง
จริง อืมไอได้กินอ่ะ
This is ต้นสอง forest
ไอได้กินอยู่นะใครว่า
ใช่ไหม หอมมาก
ห้ามเอาหมาเข้า
ห้ามเอามาห้าวใช่มาต้นนี้ไม่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าม้ามันเสียงดังหาวด้วย
ห้ามพูดดัง
ใช่ห้ามพูดเสียงดัง ห้ามทำ
ทำไมอ่ะ
noise เพราะว่ามันจะทำ
ทำไมอ่ะ
noise ไง ทุกคนจะตื่น และนอนไม่ได้ วันนี้ปัญหาก็คือเมื่อวานช้อปปิ้งช้อปปิ้ง ซื้อกอง สี่พัน บาท ห้าพัน บาท แล้วลืมอะไรที่สำคัญที่สุดก็คือ cooking oil <laughs> Daddy ลืมซื้อ <gasps> เฮ้ย Kosha look it's a huge spider there wow
Oh, wow.
do you see it
I yeah.
My goodness
I see.
spider ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ยายแมงมุม
แมงมุม
ยายแมงมุม
ยายแมงมุม
เห็นยายแมงมุมด้วยแต่ยังครับพี่
อยากไปให้คุณผู้ชมดูนี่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  เห็นไหมครับ
ไม่เห็น
นี่ตัวนี้เลย
ไอจะเดินทางไปต่อแล้วนะ
อ่า นี่ ว้าว
แต่อย่าไปใกล้ๆมัน
this is big one
อย่า
wow
ถอยหลังมาหาไอ้หน่อยจะเดินแล้ว
so so big มันใหญ่มากมันเท่าเท่ามือเลย
จะออกไปก่อนเราเดินไปต่อดีกว่า
โอเค อ่าได้ครับ
ผู้ชมเห็นแล้ว
ผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหม
เพราะว่าไอ้ก็เห็นไอ้ดำๆกับยายแมงมุม พอไปตรงนี้เห็นยายแมงมุมนะแต่นี้พอไปตรงนี้เราเห็นยายแมงมุม
ใช่
เห็นปะบอก
ใช่เห็นแล้ว เห็นมันมอง
ยายแมงมุม
มันมอง
ยายแมงมุมเห็นปะเดี๋ยวใส่ใหม่เลย
เห็น ใช่เห็น เราจะให้คุณผู้ชมไปดู บริเวณบรรยากาศ
ครั้งแรกเลยที่ได้เจอแมงมุมอ่ะ
ใหญ่ขนาดนี้
ใช่
มันใหญ่มากเนอะ
โห
โหยโอ้โถย ใช่ไหม
เฮ้ย เด็ก
โอเคให้ เราต้องอ่านตอนนี้ห้ามทำอะไร ห้ามเสียงดัง ห้ามทำสุกิยากิ
ตอนนี้ก็ฮะ
ห้ามทำมูห้ามสูบบุหรี่
ตอน ตอนนี้เราก็ไม่พูดกันดีกว่า
ใช่ เพราะว่าเราเสียงดัง เฮ้ยไปนู่นเลย
อืม
ใช่อันนี้คือเต็นท์
อืม
เต็นท์สำหรับคนแต่ว่าเขาให้เช่าเต็นท์ที่นี่ เฮ้ยสุดยอดเลย
อยากเห็นข้าง ใน
so beautiful ฮะ
เห็นข้างใน
เห็นอะไร
ข้างใน
ขึ้นข้างในเหรอจะไปฝั่งนู้นไหมอยากไปดูฝั่งนู้น ขอไปดูฝั่งนู้นได้ปะ ก็จะเป็นเพื่อนให้ไอจับมือไอ เพราะว่า ไอไปคนเดียวกลัวแต่ถ้าไปกับ Kosha ไอไม่กลัวเลย
เพราะว่าไม่กลัวแมงมุมนั่นแหละ
ใช่ยังไม่กลัวแมงมุม
แต่ว่าถ้ามีโคโค่
อืม
มาที่นี่จะกลัว
ถ้ามีก็ก็จะกลัวใช่ไหม จุดที่สวยมากก็คือตรงนี้หมอกทะเล
ไม่ใช่แล้วไม่มันไม่ใช่ทะเล
ฮะ
มันไม่ใช่ทะเล
หมอกทะเลดีกว่าหมอกทะเล เฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ทะเล
มีเต็นเต็นตกหมดเลย <laughs> ดูสิเต็น
อันนี้ไม่ใช่ทะเล ตรงนี้ไม่ใช่ทะเล
ดีกว่าหมอกทะเลไง
มันใช่ทะเลใช่ตรงไหนฮะ
อืมดูเต็น เต็นตกนิดนึง
แต่ดีนั่นมันไม่ใช่ทะเลแล้ว
ไม่เรียกว่าหมอกทะเลมันมัน this is this is ทะเล from หมอก ใช่
มันจะใช่
มันไม่ใช่ทะเลจริงๆคือทะเล from หมอก
มันแค่หนาว
หนาวใช่ไหม ยี่สิบสององศาเอ้ยมีบ้าน นู่นเฮ้ย
ว้าว รถบ้าน
สุดยอด
รถ รถเลยตลก
น่าจะมีรถบ้านคันหนึ่ง
แล้วเรียกอะไรว่ารถบ้านจริง
เอ้ยทีนี้มีจักรยานให้เช่า โคชต้องเรียนจักรยานสองโล ถ้าโคชจะเรียนจักรยานสองโลเราจะได้เช่าจักรยานสองโลแล้วก็ไปปั่นจักรยานด้วยกัน
แต่ว่าแต่ว่าตัวเองอะขี่สกูตเตอร์
สกูตเตอร์เออ
ศูนย์มือ
เราลืมสกูตเตอร์ไปด้วย
ขี่สกูตเตอร์ศูนย์มือเลย
อืม
ยังไงผู้ชม โดยที่เอาเร็วๆเลยนะ แล้วก็ฉีกขาได้
ที่สกูตเตอร์ใช่ไหม ทิปสกูตเตอร์
เราก็ฉีกขาได้ด้วยนะ
อ่าฮะ อ๋อ ทีนี้มันรถแบบ คุณผู้ชมดู จริงๆผมเห็นรถอ่านี่น่าจะรถบ้าน รถบ้านคันหนึ่งอยู่จอดตรงนู่น ยาวสุด
แต่อยากให้จับมืออยู่หรือเปล่า
ใช่
อยากเหรอแป๊บ
แต่เมื่อวานเราไม่ ไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ไม่กล้ามาที่นี่แต่ที่นี่มันบรรยากาศดีกว่าที่เราจอด
ไอหนาวมาก
หนาวมากใช่ไหม
แล้วมันชื่อเสียงอะไร ตื้อเก่งแค่นานมาก
ตืดอันนี้คือจิกาดา
โอ้
ยูชอบจิกาดาไหม
เออกลัว
ยูกลัวจิกาดาเหรอครับ
กลัว
ใช่วันนี้คือจุดที่ดีนะ
เสียง ชิคก็ได้จะอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
เพราะว่ามันรู้สึกเสียงดังอะ
ตีด คนมาเมื่อวาน น่าจะนอนในรถด้วย
อยากเห็นกันไหน
อันนี้คือสุดสวยหรือเปล่า
ที่สุดสวย
นี่ที่นี่ดีนะสวยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สุดสวยตรงเนี้ย
Accommodation Yours Camp ใช่อันนี้คือจุดที่ดีตอนนี้เลย
อี ห้ามเอาชา
ห้ามเอาชาเอาเดิม
ร้อน
โซน A
วันนี้
มีห้องน้ำมี shower
เราเราต้องเดินไปต่อไงอย่าดี
ใช่
ถึงเวลาเราต้องจับมือไอแล้วก็ไอจะลากอยู่มา
ใช่หนึ่งสองสามเอ้ยเฮ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
มือไอหลุด
อ่า
เสียงแก้วหล่นเลยแบบแตกเลยอ่ะ
เหรออยู่ทำเซียนมันเกียร์รถอันนี้คือจักรยานให้เช่าก็ใช่
ห้าสิบบาทเอง
เท่าไหร
ห้าสิบบาทสองร้อยบาท
Yes yes ปั่นได้
ไอ้ ไอ้ไอไม่ออกว่าสองร้อยบาทหรือห้าสิบบาท
ให้เช่า Very beautiful มาก
โอ้ what?
Oh, this one is side cart. <laughs> อันนี้คือเสลงด้วย น่ารักเนาะ Very cute. ทูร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 ถมาเรื่อยๆ
เดินมาเรื่อยๆไปที่ป่าที่หนึ่ง
อือหือ
มาทางนี้กัน
หลบหน่อยหลบหน่อยสุดยอด สุดยอดจริงๆ
มันขับตรงกลางเพื่อ
สวยมากหมอกทะเล
มาม่าต้ม
จริงๆ babe มัน so many nice places over there, but no, it, it will be difficult to make it uh, ไฟทำโต๊ะไฟยากใช่แต่เรามาเมื่อวานมาดึกไง
ฮะ ไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
สวยเหรอ สวยมากเลยนะ
สวยมากมันสวยกว่าที่นี่
เอาไหมคะลูก Are you ready? กินยัง noodle
ไม่
We can we can move the car. We can move the car after we finish eating.
ได้ ดี
อ่ะฮะ
เมื่อไหร่จะได้ทำคลิปรู้บอกนะ
ได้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 เดี๋ยว
กิน noodle ไหมคะ
คือจะดูแปลกๆนิดนึงเพราะเลยแบบทำโรบอกกินไปด้วย
อือหือเดี๋ยวนี้เอาไม่สมุก
แต่นี้เพราะว่าจะถ่ายรูปตอนที่โยนหิน
มันสวยสวย อาจจะอาจจะถ่ายวิดีโอแล้วโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง
นะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ไม่ต้องเอาใส่ไอ้นะ
ไอถ่ายวิดีโออยู่โยน
ไม่ต้องดูไอ้นะทุกคนดูนี่นะ
โอเค
โอ้ยถอยละแต่ดีแต่ดีแต่ดีถอยนะเพราะว่าจะอยู่ช่วย
ไอ มันไม่ใช่เป็นเซลฟี่ <laughs> But it is not filming that way.
มาเข้า Daddy
How are I gonna see you? <laughs> Can you come here? I will I will film from this way. Now I see you. โยน
Daddy Daddy มามีอยากเห็นคนโง่ปาหินน่ะ
โยนเลย โยน อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็บอก
อันนี้คือหมวกพิเศษนี่สำหรับคนที่โยนหินไงนี่นั่นแหละ <laughs> โยนได้
Daddy ไอตาโยนข้ามกล้อง
อ๋อเหรอแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
โอเค ได้
ที่ข้ามกล้อง อย่างนี้
Thank you so much นะ
ลอยเป็นลอยมา
ไม่รอยไม่ อันนี้เรียกว่าฉลาดใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
Daddy
เอาใหม่ใช่ไหม
เลย
ภาษาไม่อยากโดนรถเขาหมดมาปาไกล
แต่ห้ามห้ามโยนในรถนะ
ไปโดนรถเขาไม่ใช่รถเราไม่เป็นไรรถรถเขา
ใช่ <laughs> โอเค
เดี๋ยว
เอาใหม่ <laughs> แต่ can I can I show you
ตกน้ำอ่ะ
you โยนยังไงได้ปะ
อือหือ
ก็ you you โยนอีกรอบก็ได้
โยนใส่น้ำนะ
<laughs> ใช่
โยนใส่น้ำแบบสีเขียว
ใช่ใช่ใช่หนึ่งสองสาม แต่ทำไมต้องโยนในรถอีกล่ะ
เสร็จยังเนี่ย
เออ
เสร็จกันยังเนี่ย
เกือบ
อย่างนี้เหรอ
อ่ะฮะปักโอเคพอแล้วมันจะลื่นแล้ว
แต่ก็ลูกอยู่
อ่า กินข้าวเสร็จ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอก่อนกินข้าว
เราจะให้น้ำมันกินก่อน
พอแล้วมันจะสกปรกไม่เอาสกปรก ไม่ได้ถ่ายวิดีโอต้องกินข้าว <laughs> ใช่ไหมมันมีทำสุกี้
อร่อยมาก
อร่อยมากไหม ไอ้ว่าอยู่ตรงหาวิธีการแก้ไขก่อนของในรถมันมันดูไม่ organize
Daddy
อ่ะ
มันเป็นเพราะ you ไม่ practical you ทำอะไรแบบ
อ่าได้อีกแล้วโอเคจ้า
มันไม่ practical ไง
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเก็บของก่อน อันนี้คือวิวตอนเช้าหมอกทะเลไม่เห็นอะไร แต่ตอนนี้เห็นชัดมาก ต้นสนต้นสน หอมหอม มันหอมหอม เทียนดันบางคนก็ยังไม่ตื่น อ่ะจ้ะ เก็บของไปต่อ ห้ามบอกใครนะครับ
เย้ เย้ bye bye นะเล่นน้ำไปก่อน
ห้ามบอกใครนะครับห้ามบอกโคชาถ้าโคชาเห็นก็ตกใจ
อยากให้เขาเล่นน้ำ โอเค ให้เขาเล่นน้ำอีกมันกระโดด สงสัยตอนนี้เขาไปทำแรมเลย
ต่อไปไปอุทยานไหน ต่อไปเราไปไหน
เราจะไปนอนน่านหนึ่งคืน เพราะว่าเราอยากขึ้นสปันมากแต่ว่าสปันขับแปดแปดชั่วโมง Daddy ขับไหวไหม
Why? ฮิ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 
ไม่ไหวค่ะสิบโมงแล้ว Daddy
โอเค
เพราะนั้น
เป็นหกโมง I want we stay on the way somewhere halfway มันจะได้เที่ยว
ใช่
มันจะได้ไม่ใช่เป็นขับรถอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
โอเคจ้าขับรถต่อนะจ๊ะ Bye bye อุทยาน See you next place next time เจอกันใหม่นะครับ ไปเที่ยวต่อ.